สิทธิ์ที่จะแบบว่า เอออะไรแบบว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบคนเขามองนับถือแบบมองเราเป็นตัวอย่าง เราก็ไม่ควรที่จะทำสิ่งที่มันไม่ดีหรือว่าไม่ถูก เวลาใครว่าอะไรเราหวายนะ ก็ จะคิดมากอยู่แล้วเป็นปกติทุกคนก็ต้องคิดมาก เชื่อว่าต้องคิดมาก ก็ ทำไงให้หายก็คือไม่สนใจไม่ใส่ใจ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้รู้จักเราจริงอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าสมมติว่าจะเข้ามาดูวิดีโอเราแต่ว่าเขียนไม่ดีเกี่ยวกับเราอย่างน้อยเราก็เขาก็ได้เข้ามาเป็นวิวอีกหนึ่งวิวอะไรประมาณนี้ คือเขาจะว่าเรา แต่ก็ดีนะคือเหมือนกับเขาเรียกว่าไงดีเขามันทำให้เรารู้ว่าเออมีกลุ่มแฟนคลับที่รักเราแล้วแบบมีกลุ่มไหนที่แบบไม่รักเราหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ใช่ พยายามไม่ใส่ใจ